คำสัญญาและเพชรกาฬสินธุ์รายนี้ฝีมือไม่ธรรมดาครับ ชื่อนี่มานานแล้วแหละครับส่วนเพชรขวัญชัยเองโอ้โหกระดูกรอบนอกนี่ก็ไม่ธรรมดาครับรายนี้ครับ มีทุกลูกเหมือนกันแหละครับ
คู่นี้จะมีนับมีน็อกให้เห็นหรือเปล่านะครับก็ต้องจับตาดูดีๆนะครับ
มาแล้วครับจับตาดูดีๆแล้วก็ห้ามกระพริบตาด้วยครับ คู่ที่แล้วจบยกสองไปแล้วนะครับ คู่นี้เดี๋ยวดูครับ สายหน้าครับ กระแทกไว้ เพชรขวัญชัยครับ เสี่ยเมเพชรสุภานันท์เนี่ยนำทีมมาเองเลยนะครับ
ขยับเข้าหาเปิดเกมเลยนะครับขวากับขวาแล้วครับรูปร่างจะเสียเปรียบหน่อยนะครับ เพชรขวัญชัยแต่ก็บอกว่าเป็นมวยที่อาวุธแรงทุกลูกครับ
โอ้สายหน้าครับพยายามกระแทกไว้ครับเพชรขวัญชัยครับ ส่วนคำสัญญานี่เมื่อสักครู่ก็ขึ้นมาถอดมงคลบริกรรมคาถาเองนะครับอยู่ในทีมงานของพี่เดชสิงห์ใต้ครับ เตะพับในไปครับไม่โดนครับ โอ้ซ้ายหน้าคอยกระแทกอยู่เรื่อยครับ ออกได้เร็วเลยนะครับซ้ายหน้าของ เพชรขวัญชัยครับ
ดูว่ารูปร่างช่วงชกดีเลยนะครับคำสัญญา เริ่มจะขยับเข้าหาเหมือนกันนะครับมีแข้งขวายาวๆแล้วมีหมัดมีศอกนี่คอยบวกตลอด มาดูว่า เพชรขวัญชัยนะครับที่เขาบอกว่าเตะขวาต่อยขวาแรงเหลือเกินนี่วันนี้จะ ได้โชว์ผลงานหรือเปล่าครับ
อืม คำสัญญานี้ให้คำตอบนะประเภทหนักๆแรงๆก็ ดูเหมือนว่าจะ บางครั้งบางทีก็ไม่ค่อยถูกทักทักเท่าไหร่ด้วยนะครับคำสัญญานี่ชนะนอกยกสามนะครับเพชรเทวาแล้วก็แพ้นิเชาล่าสุดแพ้นอกยกสอง สามไฟหลังเนี่ยไม่ครบยกสองไฟเพราะฉะนั้นวันนี้นี่มีโอกาสครับ ขณะที่เพชรขวัญชัยครับ
ไม่ชนะน็อกก็แพ้น็อกอย่างนี้เหรอ
อืมอืมอืมประมาณนั้นแหละ
ดูว่าวันนี้จะมาตามคำสัญญาหรือจะผิดสัญญานะครับ
อืมสัญญาแบบไหน
อ่ะ มาดูกันแล้วครับเพชรขวัญชัยนั้น
สัญญาไว้นานๆแปดปีก็ไม่เอานะ
ขยับเข้าหาเลยนะครับค่อยๆขยับเข้าไปรูปร่างเสียเปรียบจะไปยืนคุยก็ไม่ได้คำสัญญานี่มีแข้งขวาถือว่าออกได้สวยครับ
สายหน้ากระแทกครับ ใกล้ๆนะครับจ้องกันอยู่ครับดูเกมยังอึดอัดนะครับเตะขวาไปก็ยังติดบังครับแข้งขวาของเพชรขวัญชัยครับถีบไว้ก่อนครับคำสัญญา
ใกล้ครับ
รูปร่างดีเลยแล้วครับคำสัญญาครับฝีมือไม่ธรรมดาอยู่ที่ภูมิคุ้มกันกับเรื่องของหัวจิตหัวใจครับเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับช่วงปลายๆและยกแรกครับผม
ไอ้ภูมิคุ้มกันนี้ต้องฉีดวัคซีนหรือเปล่า ใช่ไหม
น่าจะประมาณนั้น
อ่าถ้าวัคซีนไม่ถึงวัคซีนก็คือการซ้อม
บางทีก็ตอบคิดไม่ทันเหมือนกันนะ
<laughs> วัคซีนคือการเตรียมความพร้อมในการฟิตซ้อม อ่าดูครับปลายปลายยกแรกก็ยังไม่เห็นอะไรมากมายแล้วครับเน้นอาวุธยาวๆแล้วก็ดู ตามกันต่อ
เดินขยับเข้าหาเลยครับ คำสัญญารูปร่างดีนะครับ ดูว่าเพชรขวัญชัยเองเขาบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันอาวุธหนักแรงแต่ว่ายกแรกนั้นก็ยังไม่ออกเท่าไหร่นะครับมาดูยกนี้เกมน่าจะเปิดกันเต็มตัวทั้งคู่แล้วครับ
ดูครับจิ้มซ้ายไปก่อนครับ เพชรขวัญชัยหมัดหน้ากระแทกแรงๆครับ ต้องดูครับว่าความสั้นของเขาเนี่ยนะครับจะเข้าถึงได้ง่ายหรือเปล่าเพราะว่าหมัดซ้ายจิ้มของคำสัญญาเองก็น่ากลัวครับจิ้มเร็วๆฉกเข้าไปครับ ทะลุกัดโอ้โหหนึ่งสองครับหมัดสองหมัดขวานี่กึ่งกึ่งฮุก
ไปไหนนี่
โดนลำคอน้ำกระจายให้เห็นชัดๆแล้วครับเมื่อสักครู่นี้
ไปไหน
อาชีพมาตั้งแต่ยกแรกครับทางด้านของเพชรขวัญชัย ออกมายกที่สองมานี่ดูคึกเลยครับเอาขยับเข้ามาเบียดเข้าไปใส่เข้าไปครับต่อยลำตัวอย่ารับอย่างเดียวอย่ารับเยอะครับคำสัญญา ต้องมีอะไรคืนไปบ้าง
ขยับเข้าไปเรื่อยนะครับเพชรขวัญชัยนี่เตี้ยสั้นกว่าคำสัญญานั้นทรงมวยดีรูปมวยดีนะครับรูปร่าง แต่ว่าต้องขยันออกอาวุธกว่านี้นะครับไปรับเยอะก็ไม่ได้ครับ
<laughs> อ่ะ อย่าให้ห่างครับ หยับเข้าไปครับหยับเข้าไปครับ ซ้ายหน้าคอยกระแทกเอาไว้ครับเตะขวาครับซ้ายคืนดึงหลบได้ ซ้ายหน้ากระแทกขยับเข้าไปครับ หมัดหนึ่งสองครับมาแล้ว ตาที่จ้องเขม็งเลยครับแข้งซ้ายครับ คำสัญญา เพชรขวัญชัยว่ายังไงครับ ซ้ายไม่ถึงครับ
ดูแล ดูแลเพชรขวัญชัยก็จะประเภทขอหมัดเดียวหรือเปล่าโอ้เกี่ยวได้แต่ตัดล่าง ล้มกิ้งลงไปแล้วครับเอาต้องเดินให้เร็วนะครับไปยืนคุยนี่เสียเปรียบหน้ารูปร่างช่วงชกเป็นรองนะครับและคำสัญญานี่ก็นิ่งด้วยนะครับไฟนี้ หมัดหน้าคอยแย่เอาไว้แล้วก็มีแข้งขวา หมัดขวาเริ่มออกแล้วนะครับเพชรขวัญชัย
แม่คำสัญญานี่นิ่งสมชื่อแล้วครับสัญญาอะไรไว้ก็ไม่ต้องสนใจครับนิ่งไว้ก่อนครับใครจะพูดจะทวงอะไรไม่ต้องสนครับนิ่งอย่างเดียว
อืมแต่ฟ้าผ่านะผิดคำสัญญา <laughs> เดินไปหนึ่งสองครับ วงในครับ อ้าวตีขวามาบิดเลยครับโอ้ยกะบิดแล้วหวดเลยครับหัวจิตหัวใจแก
โอ้โห ทำด้วยอะไรบางที
มาดูกันนะครับว่าจะเปิดเกมเต็มตัวเมื่อไหร่นี่ได้เห็นอะไรดีๆเมื่อนั้นแหละครับคู่นี้ ดูว่าคำสัญญาก็ยังไม่เร่งเอา เริ่มจะเดินโดนฮุกซ้ายไปแล้วเบียดขยับเข้าไปเรื่อยนะครับเพชรขวัญชัย คำสัญญาก็มีลูกถีบคอยทำลายจังหวะเอาไว้
โอ้โห
โดนหมัดขวาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะครับโอ้โหเตะขวาแล้วก็ตามด้วยหมัดขวามาเป็นคู่เหมือนกันครับ
เฮ้ยเริ่มแม่นแล้วนะ แม่ยังยังต่อยไม่เยอะอ่ะเพชรขวัญชัยถ้าต่อยเยอะมันก็เข้าเยอะเห็นได้เลยช่วงต้นยกเน้นต่อยเพราะได้อาชีพต่อยโดนต่อยเข้าด้วยแล้วก็หยุดไปเลยช่วงปลายยกเมื่อกี้นี่พยายามจะต่อยหมัดก็ต่อยเข้าด้วย ต้องต่อยให้เยอะกว่านี้ครับเพชรขวัญชัยถ้าอยากได้อาชีพก้อนใหญ่ๆครับเอา พัก มาดูครับ คู่รองศึกมวยมันสนั่นเมืองครับ สตรีมสดทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าแฟนเพจ Facebook ครับ คู่ขนาน YouTube Channel ของเพชรยินดีมวยไทยและมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า ยกที่สามยกนี้แหละที่บังลีบอกว่าจะมีอะไรดีๆให้ดู เดินเร็วขึ้นครับทางด้านของคำสัญญามาตามสัญญาหรือเปล่าแต่ว่าเพชรขวัญใจยกนี้นี่ติดชึ่งครับมีลูกถีบมีลูกเก็บกันแล้วก็โต้หนักๆแข้งขวาไป
ออกมาชกในเกมตั้งรับด้วยนะครับนี่นะครับมีหมัดนี่คอยรบกวนตลอดมาดูวงในโอ้โหคำสัญญาเริ่มจะเดินเสียบได้แรงๆเหมือนกันแล้วครับ
เดินขยับเข้าไปครับ ดูยิ่งชกยิ่งมั่นใจแล้วครับคำสัญญาครับแต่ว่าดูครับโอ้จังหวะตีจังหวะเสียบของ เพชรขวัญชัยครับเจอศอกมาเตะซ้ายขึ้นไปครับ
โอ้ยเตะเสียงดัง
ฟังชัดเลยล่ะ
อืมทะลุหูเลยครับใส่ in-ear อยู่ในเสียงแป๊ะเข้าหูเลย อ่ะเดินเข้ามาต่อครับคำสัญญา เดินเข้าไปครับเดินเข้าทวงสัญญาขยับแข้งซ้ายไม่ถึงแล้วครับแม่โอ้ยศอกซ้ายของเพชรขวัญชัยครับโดนหรือเปล่าไม่รู้ครับหันหลังพอดีแต่ว่าจังหวะนี้คำสัญญาช็อตหรือเปล่ายังยังไม่ช็อตเดินได้ต่อ
ดูว่าจะเล่นเกมเต็มที่แล้วนะครับคำสัญญาเบียด
อ่าเดินใส่ครับ
โอ้
เข้าไปทั้งศอกทั้งหมัดเอาดูนะครับใครพลาดนี่หล่นได้เลยครับคู่นี้
ศอก ผมว่ามีหล่นนะยกเนี่ย
ไม่สนแล้วครับวงในก็พยายามจะขวางจะสู้เหมือนกันเพชรขวัญชัย
ต่อยแบบนี้ไม่นับก็น็อกนะมีแน่คุณเอกยกนี้
โอ้หล่นไม่หล่นไม่รู้แต่แผลมาแล้วครับ
อืมโอ้ยเลือดทะลัก
คิ้วซ้ายครับ
โอ้โห
คิ้วซ้ายแหกโค้งครับปูดปูดได้หรือเปล่าครับโอ้โหพี่ต่อพี่ต่อซูมมาใกล้ๆเลยครับ
เอ้า ไปขี่มอไซค์ตอนไหนแหกโค้งโอ้โห เลือดทะลัก
ชัดเจนครับ
ใส่กันแบบไม่ยั้งครับเอาเดิน เดินเข้าไปครับคำสัญญา เข้ามาตัวจะอู้แต่ปาดเลือดแล้วครับเพชรขวัญชัยปาดเลือดที่คิ้วซ้ายแล้วครับเลือดมันเข้าตา เลือดเข้าตาของจริงแล้วครับแบบนี้แข้งซ้ายแลกกับหมัดเอาหมัดแลกกับแข้งคนละทีโดนยัดเข้าไปหน้าหงายเหมือนกันบังลีอย่างงบังลีอย่าค้างเร็ว
พยายามจะเบียดจะปล้ำในอย่างเดียวดูว่าคำสัญญานั้นเดินนะครับเพชรขวัญชัยก็มีหมัดขวาแล้วก็แข้งขวาพยายามจะโต้นะครับดูว่าโดนศอกเข้าไปแต่ก็จริงนะครับแต่ตอนนี้เริ่มจะฟื้นเริ่มจะออกอาวุธมากขึ้นแล้วครับ
ไม่ได้แตกอย่างเดียวนะครับปูดหน้ากลัวด้วยดูครับ
โอ้ย
ปูดหน้ากลัวมากๆครับคิ้วซ้ายของเพชรขวัญชัยครับ
โอ้หัวใจสู้มากครับเพชรขวัญใจโอ้ยดูแผล
โอ้โหดูครับ ปูดเยอะไหมปูดเยอะไหมลูกมะกรูดครับ
ใจหวิวใจหายแวบแล้วดูดิโอแต่ว่าพยายามจะสับศอกขึ้นไปเหมือนกันจะเปิดแผลเอาคืนให้ได้ปลายยกที่สามสี่สิบวินาทียังเหลือเลยแม่เดี๋ยวดูครับช็อตนับมาไหมช็อตน็อกมีไหมยกนี้โอกาสสูงเหลือเกิน
เอาละครับเกมก็ยังเบียดกันอย่างสนุกเลยละครับ
โอ้ โหเสียบ ไอ้
โอ้โหเดี๋ยวว่ามานี่มาเป็นชุดเหมือนกันนะครับเพชรขวัญชัยทั้งหมัดทั้งศอกแต่มาเจอลูกขวางแบบนี้แหละครับ
โอ้โห
รูปร่างยาวกว่าคำสัญญาขวางได้แทงได้นี่แทงแรง ไม่สนแล้วครับเพชรขวัญชัย
จิ้มท้องเอาเอาซ้ายอือหือ
นี่นะครับหมัดซ้าย ออกแข้งต่อยหมัดคำสัญญาต้องเดินให้ติดนะครับมาพยายามจับเบียดนะครับปล้ำใน
เอา
โอ้โหเอาต้องขยันออกหมัดด้วยนะครับเพชรขวัญชัย
แ
หรือเปล่าโอ้แต่คำสัญญานี่ถึงตัวเลยครับพยายามจะเบียดจะปล้ำในเอาไว้ก่อนครับ
อ่ะวงในครับพยายามล็อกนี่ก็ผลักออกครับเจอแข้งมาเกี่ยวเททิ้งไปเลยก้นจำเบ้าครับ
อ้าวอ้าว ยังไงคุณเอก
โอ้แต่คิ้วซ้ายปูดน่ากลัวเลยครับน้ำเงิน
อืมคุณเอกบอก
แทงเข่าขวามาครับเสียบคืน
ช่วงพอยกคุณเอกบอกว่าปูดแบบนี้แตกดีกว่า
<laughs> เสียวอ่ะ
อ่าคุณเอกคุณเอกนี่ชอบแตกอย่างเดียว
ครับผมเน้นแตกครับผม
เอาหมัดมาสิเอา
หมัดหนึ่งสองมาละ
เพชรขวัญชัยบอกไม่ต้องแตกก็ได้ขอทีเดียวหล่นครับ หมัดสะบกงหมัดผีจับยัดมาไหมบังลียกนี้ยกที่สี่
โอ้โหยกนี้เนี่ยวงในก็สู้ได้ดีด้วยนะครับเพชรขวัญชัยนะมาดูกันนะครับแล้วก็พยายามจะเบียดดูว่าเลี้ยวแรงนี่มานะครับโอ้โหฮุกซ้ายแล้วก็ตามด้วยแข้งขวา
โอ้ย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 
คำสัญญาต้องเบียดถึงตัวนะครับพยายามจะปล้ำในตีอ่ะรูปร่างได้เปรียบแต่ก็ไม่สนแล้วเลยครับเพชรขวัญชัยนี่เบียดติดตลอดนะครับแล้ววงในนี่ก็สู้ด้วยแล้วก็ทำได้ดีครับ
โอ้พยายามแรงขึ้นมาเลยครับเกมของเพชรขวัญชัยครับหมัดซ้ายต่อยไปครับวงในพยายามป้ายหน้าไว้แล้วเสียไปครับแทงเข่าขวา
เยียบโอ้ โห
คำสัญญาเดิมครับถีบนำเจอหมัดมาครับ
เอา
ตีเข่าซ้ายอ้าวเสียบคืนวงในวงใน
โอ้ ทีมงานพี่เลี้ยงนี่ถือว่าคุ้มเลยครับหมดวัสลีนไปโหลหนึ่งแต่ว่าเลือดยกนี้นี่หยุดสนิทเลยครับ เพชรขวัญชัยทำให้เดินใส่แบบสบายใจครับดูครับพยายามจะหักตีโอ้เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้หมุนหมุนได้ไหมหมุนได้ไหมแม่ดูครับ ตีได้ดีแล้วจังหวะสุดท้ายแบบนี้แปะโชว์กรรมการด้วยปั่นป่วนไปแล้วครับเมื่อกี้เราโดนบัตรครับอีกคำสัญญาอย่าทำแบบนี้บังลี
โอ้โหโดนเข้าไปทำท่าจะหยุดจะช็อตหรือเปล่านะครับ
อะไรกัน
ทั้งแข้งทั้งเข่านะครับแล้วก็เริ่มแรงเริ่มเริ่มได้ใจแล้วด้วยเพชรขวัญชัย
เอาโดนหมัดโอ้ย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  เอา
ไม่กลัวแล้วนะครับ
โอ้โหหมัดโดนไปอีก
โอ้แรงเหลือเกินแรงเหลือเกิน
เอาเสียบโอ้ยโอ้ยถอยแล้ว
น้ำเงินทำไมแรงแบบนี้
ถอยช็อตช็อตไหมช็อตหรือเปล่าเอา
แรงเหลือเกิน เดินเข้าไปสิเสียบเข้าไปเสียบเข้าไป
โอ้โห ไอ
โอ้โดนขวางหน้าไว้ครับแต่ตัวเองก็ยกกำแพงขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
โอ้ดูว่าโดนเข้าไปหนักๆนี่ทำท่าจะหยุดจะช็อตแล้วครับ เพชรขวัญชัยนี่แหละครับทั้งหมัดทั้งเข่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ยอมครับยังไม่ยอมยังไม่หยุดครับคำสัญญาบอกว่าผมจะรักษารักษาคำมั่นคำสัญญาของผมให้ได้แต่ว่าเพชรขวัญชัยบอกไม่ได้นายต้องผิดสัญญาแล้ววันนี้
เออพยายามกัดฟันเลยนะครับ
ดูครับเสียบ
คำสัญญาพยายามกัดฟันครับเสียบคืน
อืมตีโอ้โห
ตีมาโอ
ดอกนี้นี่ต้องบอกว่าไม่มีคำบรรยายครับ
้ ปั่นป่วนไหมในเวทีปั่นป่วนหรือยังครับ
ไม่เหลือโอ้โหบังลียังไงดี
ทีมงานทีมงานนี่ก็บอกให้ คำสัญญาเดินเหมือนกันนะครับแต่ว่าดูเรี่ยวแรงนี่
ไอ้โอ้ ย
มันลดน้อยถอยไปแล้วนะครับ
โอ้โห
ความแข็งแรงเหลือเกินนะครับโอ้โหเพชรขวัญชัยเบียดไปเรื่อยมีหมัดมีแข้งในก็ทำให้คำสัญญาตีไม่ได้แล้วนะครับดูว่าจะยกขาไม่ค่อยขึ้นแล้วครับ
โอ้โหทั้งแตกทั้งเลือดไหลครับแต่ว่าไม่ได้มีผลอะไรเลยครับทางด้านของเพชรขวัญชัยหัวใจใหญ่เหลือเกินครับยกที่ ยังสรุปไม่ได้ครับว่าใครอ้าวอ้าวลุยต่อ
พยายามจะเบียดจะชนอย่างเดียวแล้วนะครับยกนี้นี่ดูมาดูนะครับกะจังหวะการไล่แขนเพชรขวัญชัยล็อกเอาไว้ไม่ยอมคำสัญญาพยายามจะเร่งเกมตีเข่าเป็นการใหญ่เหมือนกันนะครับโอ้โหโดนตั้งกำแพงหน้าเอาไว้อีกครับ
ลุยแล้วครับคำสัญญาครับ เจอหมัดดักเอาไว้ครับเดินเข้าไปเตะซ้ายไม่โดน ถีบไว้ก่อนครับโอ้เจอศอกครับมาเดินเข้ามาจะทำเขาครับ
โอ้โห เดินเข้าไปจูบแบบนี้ไม่ดีนะครับ เดินต่อครับ
ลุยเข้าไปครับ
คำสัญญาโอ้ยเดินไปชนต่อครับดักแทงได้สวย เพชรขวัญชัยกดแล้วแทงคาไว้ตั้งกำแพงล็อกครับมาช็อตนี้สวยบังลีแก้ยังไงคำสัญญาจะแก้ยังไงดี
ดูว่าจะช็อตไปแล้วนะครับแม้ว่าจะพยายามเดินแต่ก็มันทำอะไรได้ไม่ชัดเจนไม่เป็นชิ้นเป็นอัน เพชรขวัญชัยนี่มีลูกล็อกเอาไว้นะครับวงในแล้วก็ตั้งกำแพง เข้ามาก็มีหมัดมีศอกด้วยนะครับดูนะครับโอ้โหเป็นงานหนักที่สาหัสของคำสัญญาแล้วนะครับต้องมีหมัดมีศอกอย่างเดียวแล้วครับเป็นคำตอบสุดท้ายมาถึงตอนนี้
อ่าพยายามเลื้อยพยายามล็อกแต่ตียังไม่ได้ตีครับกรรมการก็จับแยกก่อนแล้วครับ
โอ้เหลือเชื่อครับยกเดียวครับชุดนั้นในช่วงปลายยกครับ ชุดที่เล่นงานทางด้านของคำสัญญาครับ ออกอาการยุบออกอาการช็อตให้เห็นชัดเจนครับนั่นแหละครับเป็นจุดเปลี่ยนเลยครับเพราะว่าเกมก่อนหน้านั้นนะครับเบียดกันมาคู่ขี้กันมาวัดกันที่จังหวะวัดกันที่การแก้สถานการณ์แต่ช็อตนั้นเป็นช็อตสำคัญปลายยกสี่ครับทำให้ยกสุดท้ายคำสัญญาครับไม่มีทางเลือกครับเกมมันบีบให้ต้องเดินสุดท้ายครับยิ่งเดินก็ยิ่งโดนยิ่งแก้ก็ยิ่งยุ่งเกมก็เลยเป็นแบบนี้ครับสารภาพจบกันไปตั้งแต่เหลืออีกหนึ่งนาทีของยกสุดท้ายครับ
อืมโอ้เหลือเชื่อเลยนะพี่อาลีนะคู่นี้นะ
เรียกว่าไม่ทำแล้วนะครับ เพชรขวัญชัยก็ไม่ทำแล้วนะครับคำสัญญาก็หมดเกลี้ยงนะครับตั้งแต่ยกที่สี่นี่ทำท่าจะยกขาไม่ขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ก็
เออ ต้นต้นโดนแผลแตกด้วยนะแล้วยกสี่ครับ
ใช่ ตอนนี้ก็รอเสียงระฆังหมดยกสุดท้ายดังขึ้นเท่านั้นแหละครับ
มาได้ยกสี่ครับ เพชรขวัญชัยครับ แต่ยังไม่ยอมนะครับเดินเข้าไปทำได้ไม่ได้ครับคำสัญญา เพชรขวัญชัยก็ถีบไว้ก่อนเลยครับถีบไว้อีกทีหนึ่งครับเพชรขวัญชัย
โอ้โหขยับเข้าไปต่อยหมัดนะครับแต่ว่าเพชรขวัญชัยนี่โชว์แล้วครับตอนนี้มีหมัดหน้าคอยแย่เอาไว้ เข้าในก็ล็อกเอาไว้เผาเวลาไปเรื่อยนะครับโอ้ดูแล้วจะ ทันหรือไม่ทันจะมีปาฏิหาริย์หรือเปล่าครับ
ดูจากฟอร์มหลังๆนี่ตะเวนอยู่รอบนอกด้วยนะครับ ตามภูธรนะครับแหมไฟนี้เข้ามาในสายงานเพชรยินดีครับ ดูชื่อของเขาครับจำไว้เลยนะครับเพชรขวัญชัยครับ หมดยกสุดท้ายนะครับเดี๋ยวรออย่างเป็นทางการครับ
ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการกรรมการธีรวุฒิศิลครนะครับเดินเก็บใบคะแนนที่สอง ใบคะแนนสุดท้ายแล้วก็หันมาชูมือให้เพชรขวัญชัยนะครับโอ้เป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกพลิกล็อกเลยนะครับ